สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้นะคะ มาดามวันนี้นะคะ จะพาท่านนะคะ มาชมเตยหอมนะคะ ที่เขตบ้านอารางนะคะตำบลพลางอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นการปลูกใบเตยหอมนะคะ อยู่หน้าบ้านนะคะ มาพบกับเจ้าของสวนเตยหอมนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกสรบัวทองค่ะ
อ๋อค่ะทำเตยหอมมากี่ปีแล้วคะ
นานแล้วค่ะ เป็นสิบปีได้
อ๋อสิบปีแล้ว
ตั้งแต่แม่ยังไม่ไม่แก่มากถึงขนาดนี้นะคะ
อ๋อ ตอนนี้แม่อายุเยอะไหมคะ ประมาณเท่าไหร่
เลขเจ็ดได้แล้วค่ะ
อ๋อเจ็ดขึ้นเนาะ
เจ็ดขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ แต่ว่าแข็งแรงเนาะเพราะว่าเป็นชาวสวนเนาะ
แข็งแรงค่ะ จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวพาพี่ไปชมนิดนึงค่ะว่าการปลูกเตยหอมหน้าบ้านนะคะ มีวิธีการดูแลรักษายังไงคะเตยหอมดูแลยากไหม
เออ ก็ไม่ยากค่ะ ก็ธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นแบบ
ธรรมชาติ
อินทรีย์ใช่ไหมคะ
ค่ะอินทรีย์ไม่ใส่เคมีอินทรีย์ค่ะ
ค่ะ ใช้แค่ปุ๋ยเนาะ
คือมันจะมีมีหนอนธรรมชาติของมัน
หนอนแบบไหนคะที่ขึ้นกับ
หมายถึงที่มันเจาะในใบเป็นรูๆนะคะ
อ๋อ เป็นหนอนใช่ไหม
ใช่ เป็นหนอนหนอนกินใบ
อ๋อค่ะ
หน้าฝนจะเยอะหน่อยแต่ว่าหน้าแล้งไม่ค่อยจะมี
ตอนนี้ก็คือเตยตรงนี้ออกลูกเยอะมากเนาะ
จะออกลูกเยอะมากเลยเพราะว่า
ค่ะแล้วให้น้ำทุกวันไหมในการปลูกเตยหอมนะคะ
ไม่ค่ะคือ ไม่เชิงว่าอาทิตย์หนึ่งให้ครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แบบว่าดูสภาพดินมันแห้งก็จะเอาน้ำขึ้นมาใส่ให้เขา
อ๋อ อาทิตย์ละครั้งใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
จ้ะ
แล้วเตยหอมเนี่ยค่ะ ซื้อพันธุ์มารุ่นแรกนี่แพงไหมคะ ต้นพันธุ์ใบเตยเนี่ย
เอ่อต้นละบาท
ต้นละบาท อ๋อค่ะต้นละบาท
จ้ะต้นละบาท
ตรงนี้สวยเนาะ
จ้ะ
จะมีเตยประมาณกี่ที่ข้างหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวพาชมแปลงนั้นนิดนึงค่ะ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เป็น ตรงนี้ก็ได้ค่ะถนนใหญ่เนาะ
จ้ะติดถนนใหญ่
ติดถนนใหญ่ คือต้องใช้อะไรปิดคะตรงนี้
เขาเรียกว่าสแลมค่ะ
ปิดไปเพื่ออะไรคะ เพราะว่า
เพื่อไม่ให้โดนแดดมากเขาจะชอบร่ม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 แดดแดดไม่เชิงไม่เชิงมืด
อ๋อตรงนี้สวยมากเลยนะคะ
แต่ว่าแดดแดดร่มร่มๆค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมท่อน้ำที่ต่อมาแต่ถ้าเป็นหน้าฝนไม่ต้องรดน้ำเนาะ
ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องใช้น้ำฝน
อืมค่ะ ค่ะ
จะใช้รถจะใช้เปิดน้ำใส่ก็หน้าแล้งนี่แหละค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกเตยเล็กๆเนี่ยค่ะ มันเยอะมากเลยจะเอาออกไหมหรือว่ายังไงคะ
เอาออกอยู่ค่ะ คือถ้ามีแปลงปลูกเพิ่มก็จะเอาออก
เอาออกไปหรือว่าไปขายไหม ส่วนมากได้จำหน่ายบ้างไหม
ส่วนมากก็จะมีคนมาซื้ออยู่ค่ะ คือเขาจะปลูกเตยแต่เขาจะปลูกไม่เยอะ
ค่ะ อ๋อ
เขาปลูกเล็กๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
ขายต้นละบาทเอ้ย เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ต้นละบาทเหมือนกันอ๋อค่ะ
ต้นละบาทค่ะ ต้นละบาท เขาจะปลูกลูกมันมัน
ก็คือ เตยรุ่นนี้ตัดทิ้งไปเยอะเนาะ
จ้ะ
สิบกว่าปี
จ้ะ
ก็คือตอนนี้ลูกออกเยอะแล้วก็ดกด้วยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ใช้ปุ๋ยเหมือนแม่ใช้เมื่อกี้ไหมหลังบ้านแบบนั้นเนาะ
ใช่ค่ะเคมีเอ้ยชีวภาพ
อ๋อเคมีไม่ใช้เลยเนาะอ๋อค่ะก็คือต้องกางแบบนี้ให้นะคะเพราะว่าเตยชอบความเย็นไม่ชอบอากาศที่ร้อนนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ จ้ะ
ก็คือ จะต้องการน้ำเยอะมากเนาะ
จ้ะชอบก็ชอบน้ำ
ค่ะ ค่ะแล้วข้างหน้าบ้านนี้ตัดขายยังไงคะ ทุกวันพระไหม
เหมือนเหมือนแม่ค่ะค่ะทุกพระเหมือนแม่
อ๋อค่ะ นี่ก็คือเตยหน้าบ้าน
คือคือจะไม่ตัดล่วงหน้านะคะคือเขาสั่งถึงค่อยตัด
ค่ะ
ไม่มีการตัดล่วงหน้า
ค่ะ
คือสั่งถึงจะตัด เขาก็จะมารับเอาที่บ้าน
ค่ะ แล้วพี่จะถามน้องนิดนึงว่า ทำปลูกเตยหอมนี่เหนื่อยไหมคะเป็นอาชีพเสริม
เอ่อเป็นอาชีพเสริมก็ดีค่ะ
ต้องดูแลรักษายากไหมอ่ะ
ก็ไม่ยากค่ะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติของเขาแค่ให้น้ำเขา
ค่ะ ค่ะ
ให้น้ำให้ปุ๋ยเขาเล็กน้อยแค่นั้นค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ดูวัชพืชขึ้นอะไรแบบนี้
มีไหมคะข้างในวัชพืช
ไม่มีค่ะเพราะว่าเขาขึ้นเต็มหมดแล้ว
วัชพืชจะไม่ขึ้นเนาะเพราะว่าเตยคลุมหมดแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วตอนนี้ถามนิดนึงว่า ใบเตยที่นี่นะคะช่วงนี้ราคาตกไหมอะปีนี้
ไม่ตกค่ะเหมือนเดิม
กิโลเท่าไหร่นะ
กิโลละยี่สิบบาท
ยี่สิบมีไหมบางปีขึ้นสามสิบ ยี่ห้า
ไม่มีค่ะไม่มี
ราคานี้คงตัวใช่ไหม
ตายตัวค่ะ
ตายตัวเนาะ
จ้ะ
ราคานี้กี่ปีมาแล้วคะยี่สิบบาท
คือคล้ายๆว่า มันเป็นขาประจำที่ลูกค้าเรามารับ
อ๋อค่ะ
แล้วเราไม่กล้าขึ้นหรอกคือเขาก็ช่วยเราเราก็ช่วยเขาอย่างนี้นะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ แล้ววิธีการตัดเตยเนี่ยค่ะพี่จะถามนิดนึงว่าจะตัดเตยไปขายตัดช่วงไหนใบเตย
ตัด
เป็นความรู้นะคะเพราะว่าไม่เคยปลูกเตยเนาะ
ถ้าตัดเตยตัดเวลาไหนก็ได้
อ๋อค่ะ
เช้าทั้งวันเลยก็ได้
ใบจะไม่แห้งเหรอคะ
เราเอาไปแช่น้ำค่ะคือเราตัดอย่างนี้ตัดแล้ว
ใบเหี่ยวไหม ตัดตัวไหนคะ
ตัดใบมันนี้ตัดถ้าแบบนี้ก็จะได้แค่สามสี่ใบเพราะว่าเราจะให้เขาแทงยอดขึ้นมาอีก
ค่ะ แช่น้ำน้ำเปล่าเรานะคะ
ค่ะน้ำเปล่าในกระมังใช่กระมังก็จะไม่เหี่ยว
แช่ในกะละมังเหรอ อ๋อ แล้วก็คือใส่น้ำไว้ใช่ไหมเราเอาใบเตยไปแช่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มัดไว้ไหมหรือว่า
มัดค่ะมัดมัดเป็นมัดเป็นมัดเป็นกิโลไปโลมัดมัด
อ๋อเป็นกิโลชั่งกิโลค่ะ
แล้วแม่ค้าเขาก็จะรับไปแล้วเขาก็จะอัดน้ำแข็งเลย อยู่ได้เป็นอาทิตย์
ก็คือใส่ถังไว้ใช่ไหม
ค่ะใส่ถังไว้
อ๋อค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอาชีพสุจริตนะคะก็คือปลูกเตยหอมนะคะ จำหน่ายนะคะเป็นรายได้เสริมหรือว่าบางท่านเป็นรายได้หลักก็ได้ เพราะว่าที่ตรงนี้นะคะก็คือใช้พื้นที่หน้าบ้านนะคะ ปลูกเตยหอมแบบนี้นะคะก็คือใช้พื้นที่ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ เห็นไหมคะ ที่วันพาท่านมาชมนะคะ เป็นเตยหอมของบ้านอารางนะคะ เขตตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็เป็นเกษตรกรที่ทำเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าปลูกหลายอย่างมากเลย แล้วจะถามนิดนึงว่า เตยหอมเนี่ยปลูกยากไหม
ไม่ยากค่ะปลูกง่าย
คือเอาต้นประมาณไหนไปปลูก โทษนะคะที่ทำพันธุ์
นี่ค่ะ เขาจะมีรากของเขานี่
ไหนคะ ต้นประมาณไหนคะ
ต้นนี่แหละค่ะนี่ค่ะ
ถอนทิ้งเลยไหม หรือว่าถอนไปประมาณเนี้ย
คือเวลาถอนถอนออกไปต้องมีรากเขาด้วย
ใช้อะไรขุดอะคะ เสียม
ไม่ไม่ไม่มือนี่แหละค่ะใช้มือเลยดึงดึงดึงมันจะเป็นแหนงเป็นลูกของเขา
อ๋อมันดึงง่ายขนาดนั้น อ๋อค่ะต้นนี้นะคะ บาทหนึ่งประมาณนี้
ค่ะบาทหนึ่งค่ะ
อันนี้ได้กี่ต้นอ่ะ สี่ห้าบาทเนาะ
จ้ะนี่แหละ
อ๋อได้เยอะเหมือนกัน
แต่ต้องเอาลูกเขาเอาเอาที่มันมีรากด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ ถ้าไม่มีรากก็ปลูกไม่ขึ้นเนาะ
จ้ะ ต้องมีรากเขาด้วยเพราะว่าเขาจะได้
ค่ะ ค่ะ แล้วช่วงนี้ พี่วันจะถามนิดนึงว่าช่วงโควิดรู้สึกท้อไหม
โควิด
เศรษฐกิจช่วงนี้มีผลกระทบกับพวกค้าขายพวกขายใบเตยอะไรไหม
ไม่ค่ะไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาจะว่าลดลดเอ่อการทำลงนะคะ
ลดปริมาณ ลดไหม
ไม่ไม่ค่ะเขาจะสั่งเหมือนเดิม
อ๋อ สั่งเหมือนเดิมก็คือลูกค้ามีความต้องการเยอะอยู่เนาะ
ค่ะสั่งเหมือนเดิม ก็คิดอยู่ว่าน่าจะลดลงแต่เขาก็สั่งเหมือนเดิม
ค่ะ อ๋อ สั่งเหมือนเดิมเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นอาชีพที่มีความสุขอาชีพเสริม
อาชีพเสริมค่ะ
คือมีรายได้ทุกอาทิตย์เนาะ
จ้ะ
ค่ะ เพราะว่าพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยบางท่านก็จะปล่อยทิ้งร้างไว้เนาะ
จ้ะ
แต่ที่ของน้องเขานะคะ ก็คือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ค่ะ วันนี้มันก็พาท่านนะคะ มาชม การปลูกเตยหน้าบ้านนะคะ ที่เป็นรายได้เสริม หรือว่าบางท่านมีพื้นที่นะคะ ก็สามารถที่จะปลูกไว้เยอะและมีคนมารับซื้อถึงที่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หรือว่าบางท่านต้องการด่วนก็มาเอาได้เลยเนาะมาตัดได้เลยค่ะ
จ้ะ คือต้องต้องสั่งไว้ก่อนเพราะว่าเตยนี้ตัดตัดเร็วไม่ได้
ค่ะวันนี้ ค่ะ ค่ะ ไว้โอกาสหน้าวันจะพาท่านนะคะ มาชมสาระดีๆนะคะ